อันละบัดตะนี่ ToomtamVLOG สิมาพิสูจน์ ขวดน้อยหนึ่ง ต้องใส่จักเบรกค่อยสิมีอาการ เอาเริ่ม
อื้อหือ นี่ก็เราก็บ่ได้พวกบ่ได้พ้องเขาดิ
เบรกแรกเข่งๆ เอา เบรกที่สอง เบรกสองเข่งแห้งบ่ได้ เบรกสองก็ถือว่ายังบ่มีอาการ เอา เบรกที่สาม
เข่งเข่ง
โอ้ เบรกที่สามก็ยังบ่มีอาการเดียว <coughs> เอา เบรกที่สี่ เบิดขวดพอดี
ร้านอินทรีทอง
เบิดขวดพอดี เบรกที่สี่บ่มีอาการปานใด <coughs> สี่เบรกเบิดพอดีขวดน้อย